กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผม HuwFu อีกเช่นเคยห่างหายไปนานนะครับกับรายการแบบนี้ก็ได้หรอนะครับ เย่นะครับผมซึ่งบังเอิญนะครับผมไปเจออ่า channel channel หนึ่งซึ่งเป็น channel กินนะครับแต่เขาแต่เขามีเอกลักษณ์ที่แปลกมากนะครับผมผมบอกเลยว่าแปลกมากๆนะครับ มันจะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยไป โอเคครับผมเราก็เข้ามาอยู่ในหน้า Channel ของอ่าช่อง The J เก้าเก้าเก้า นะครับผมหรือ The J เก้าเก้าเก้า นั่นเองนะครับผมแต่แต่ว่าอ่าพี่ครับเพลงเปิดตัวพี่ติดลิขสิทธิ์แหมโอเคเราจะไปรีตอนที่พี่เขากินกันเลย
สวัสดีครับผมเพื่อนตอนนี้อยู่ในช่อง
อ่าฮะ อ่า
The J อีกแล้วนะครับผม
เย็ดเค
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผม
อ่า
แค่อยาก
อ่า
มา ทานซูชิให้เพื่อนๆดูอะครับ
เจ็ดเค กินซูชิว่ะ
ว่ามันเป็นยังไงบ้างจะอร่อยแค่ไหน โอเค เดี๋ยวติดตามรับชมเลยนะครับ
ผมชอบเสียงแกว่ะนะครับ
โอเคครับผมเพื่อนก็นั่นแหละฮะก็จะมีซอสโชยุนะครับ
อืม อ่ะฮะ เออโชว์อยู่นะฮะ
เพื่อน แล้วก็จะมีวาซาบินะครับ
<laughs>
โอเคเรามา
วาซาบิ อ่ะฮะ
ฉีกช้อนซอสโชยุกันนะฮะผม
เหี้ยเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อน
อ่ะฮะ
โอเคนะนี่
ฉีกซอส
อยากแกะเลยนะอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยว เดี๋ยว พี่ครับอ่า เขาจะมีที่ให้ฉีกอยู่ไม่ใช่เหรออ่ะพี่กัดเลยเหรอเนี่ย เอออ่ะ
เนี่ยฮะเราก็ฉีกมาเลย
เอออ่ะ แล้วก็ฉีดลงไปนะครับ
นี่เพื่อนๆดูดิ ฟังเสียง
ฟังเสียง เอ้ยอย่างจี้ฟังเสียงด้วยนะเดี๋ยวพี่พี่ให้ฟังเสียง
ว้าวความร้ายแรงมันคือโคตรเยอะ
โอ้ ย อยากชอบเลย ความร้ายแรงมันสุดโค้ยเลยครับ
โอ้โห
เก้านาทีนี้เราจะดูพี่เขาให้จบนะครับผมอ่าฮะอ่าฮะ
เข้าตาผมมาเพื่อนๆเมื่อกี้นี้ แรงเกินโอ้โหเข้าจักรแล้ไปแล้วเมื่อกี้นี้
เรื่องคือเขาจะกระเลีย
โอ้ให้ตายเถอะ
เอออ่ะ
อือ
เฮ้ยเอาว่ะ
แม่งเข้าตาจริงนะเพื่อนๆไม่ได้โม้นะ
อืม เออเฮ้ยเข้าตาพี่แกจริงว่ะ
แม่งตายเถอะโอ้เข้าจักรแล้ด้วย
เขาจักแร้ เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย
นี่นะเพื่อนเพื่อน
อ่ะฮะ โอ้เอาซะผมหิวด้วยเลยนะเนี่ย
มันก็จะประมาณนี้นะ
เออที่ซูชิ
กัน เราจะกินนะวะ <laughs> เราจะเลือก เอ่อ เป็นเป็นไส้อะไรดี
อ่ะฮะ
เป็นไส้ หมูหยองก่อน
ไม่ใช่ไส้พี่เขาเรียกเป็นหน้าไม่ใช่หรอไส้มันต้องอยู่ข้างในสิอันนี้มันเป็นหน้ามันราดหน้า <laughs> มาดู
นะเพื่อนๆนะ นี่
หน้าหมูหยอง
ไส้หมูหยอง
หน้าหมูหยอง
เราก็จิ้มซอส
เออไอ้วาซาบิพี่ไม่กินอ่ะ
เอาเข้าปากแฮมอืม
อืม
อร่อยเฉยอะ อร่อยแบบไม่น่าเชื่อ
เหี้ยอะไรเนี่ย อะไรแบบไม่น่าเชื่อเข้ามาว่ะ
อืมงงเลยอ่ะอืม
อืม
อร่อยเกิน อืมสุดยอด ยังไม่พอเพื่อนๆเราต้องใส่ซอสโซยุอีกนะ
เออ โซยุเออ อ่ะฮะ
แต่ว่ารอบนี้เราต้องกัดรูใหญ่หน่อยนะ
อืมไม่งั้นมันจะ
เพื่อมันจะได้ไม่
กระเด็น
เข้าจักรแร้เราอีกแล้วก็เข้าตาเราอีกอะไรประมาณนี้นะ อืม ยอดเลยอ่ะ
เออ อ่า
ไม่ต้องถามว่าทำไมผมถึงอ้วนนะครับผมเพื่อนๆนี่ฮะกินเยอะ มันคือความสุขอะฮะเพื่อน
เอออ่าอ่า
โอ้โห
อันนี้หน้าอะไรเนี่ยลูกพี่อันนี้หน้าอะไร
นี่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  อ้าว ข้าวหาย อืม นี่ข้าว
เอออ่ะ
อืม อืม ก็ประมาณสิบสองชิ้นนะนะเพื่อนๆนะเนี่ย
อืมอืม อุ้ยเห็นแล้วหิวตามเลยอ่ะเอออ่ะ
โอ้
ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเออโซนัส
โซดาซะ อื มอร่อยครับ
<laughs> โซนัส
อืม
เอออ่ะ
ยอดโอ้อร่อยมาก
อืม อืม
นี่ฮะ
เออ
เป็นวาซาบิเราจะเทลงไปในนี้
อาวาซาบิ เออเออเออ เดี๋ยวสิมันมีที่แกอยู่ไม่ใช่เหรอ
นี่เพื่อนๆ อื
มัน
ม
เออ พี่ก็วางลงก่อนแล้วก็พี่ก็แกะซิปแล้วก็เทก็ได้นะพี่ครับ
โอเคแค่นี้พอ
พี่เจ เออ
เดี๋ยวเราก็จะ
อันนี้หน้าอะไรอ่ะ
ใส่วาซาบิเลย
โอ้เหี้ยหน้าหลุดหมดละ
อืม ไข่นกกระทาก็แบบว่าเนี่ย
<laughs> <laughs> วาซาบิไข่นกกระทา
ไม่หลุดอ่ะเพื่อนๆ
อืม
อืม
อ่าฮะ
รสชาติก็ดีนะ
อืม
คือเหมือนคนเมากินซูชิอะเพื่อนๆหน้าตานะ
อืมอืมอืม อืม
แต่คือผมไม่ได้เมาไม่ได้อะไรนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ปกติเพื่อนๆแต่หน้าตาผมเป็นอย่างนี้เอง
อ่า อ่า อ่าโอเคโอเค
เฮ้อกลุ้มอ๋อใส่ซอสหน่อย
เออกรุ้ง อืม
อร่อยเกิน อืม ยอดเลยเพื่อนๆ
เอออ่ะอันนี้
อันนี้กุ้งปลอมเมื่อกี้กุ้งจริงนะ ใส่ซอสก่อน
อันนี้กุ้งปลอมด้วยเหรอ
โซยุเหรอเจอกัน
แย่เลยเนี่ย
มันละมุนมากเลยเพื่อน
เอออ่ะ
ไม่อยากจะบอกอะครับท่านผู้ชม
เออ
ดูดูดู อันนี้อะไร
อ่ะฮะ
ว้าว
หมูหยองเลยเลยเนี่ย
ว้าว อันนี้คือ หมูหยอง
อืม
อือหือ
โอเคครับผมเราก็ไปหาดูพี่แกมีอะไรบ้างน่าสนใจนะครับคลิปพี่แกอามีอะไรแกล้งลูกน้อง นะครับยิงไก่ป่าอ่า หมอกแห่งทะเลเป็นแนวไอ้นี่นะครับส่วนมากก็จะเป็นแนวกินแนวเที่ยวนะ เฮ้ย เอาเรื่องนะพี่นะเรามาดูสคริปต์อ่า วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวหรอนะครับ ดูเป็นยังไง
วันหยุดยาวนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่ไปเที่ยวหรอฮะ ไม่อะ ทุกคน
อ่า
ต่างลุ้นไปเที่ยว
เออเออ
วันหยุดยาวทั้งที
อ่าฮะ
ก็อยากนอนอยู่บ้าน
อืมอืม
ขอเหตุผลจริงๆเถอะครับ
อืม
ตังค์ไม่เหลือแล้ว
<laughs> นี่ดูอะไรอยู่เนี่ยอ่าไหนลองคลิปล่าสุดของพี่เขานะครับ อันไหนดูซิเป็นไง แกล้งลูกน้อง กันครับเพื่อนๆอ่าแกล้งลูกน้องว่ะ โอเค อ่าโอเคเพลงเปิดตัวคลิปนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับแต่ดู อันนี้เจ้าบักเกษตร
ตอนนี้เราก็กำลังแต่งหน้าให้กับอาจารย์เรานะครับผม นี่ครับผม อาจารย์เราครับ หล่อมากเลยครับอาจารย์ โอ้โหอาทาอาจารย์นะครับ
นี่แกล้งคนเมาปะเนี่ย
โอ้ยยอดครับ
โอ้ เฮ้ย
มีไว้ตาด้วยนะ
โอ้โหเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
ยอดเลย
ผมสงผมเริ่มสงสาร ลุงแกแล้ววะ
เลย โอเคครับผมเพื่อนๆ
<laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย โอเคครับผมก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ HuwFu ก็ ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วก็อ่า ถ้าใครสนใจจะไปติดตามหรือไปรับชมคลิปของ พี่เจนะครับพี่เจอ่าตองตองเก้านะครับผมก็ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แปะให้โอเคสำหรับพี่เจก็สนุกนะครับผมผมชอบ character อ่า ตอนกินมากกว่านะครับตอนก็ อะไรแบบเนี้ยคือมันน่ารักดีนะครับผมโอเคก็อยากให้พี่สู้ๆต่อไปนะครับผม เอาละอืมก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไม่ชอบหรือถูกใจหรืออยากให้ผมไปดูช่องอื่นหรือช่องไหนยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปไว้เดี๋ยวผมไปดูแล้วก็อาจจะทำ react ก็ขี้เกียจหาคลิป หาดูคลิปคนอื่นไปแล้วกันนะครับโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย